เรื่อง5คนบนเรือเนี่ยผมคิดว่าเรื่อง5คนบนเรือเนี่ย คือ มันแค่ รู้ว่าใครทำนะรู้ว่าใครทำ อ๋อเตรียมข้อมูลไปแล้วเตรียมข้อมูลไปแล้วครับไม่ต้องห่วง แต่แค่รอให้ โอ๊ยทำไมคน ดูไม่ถึงพันสักทีวะ ช้าช้าอยู่นั่นแหละช้าอยู่นั่นแหละ ขึ้นช้านะเนี่ย TikTok มันขึ้นช้ามาก ใครที่จะวันนี้คลิปวันนี้เนี่ยใครที่จะผมย้ำอีกรอบหนึ่งนะ ใครที่จะเอาคลิปเนี้ยไปลง YouTube หรือว่าต่างๆนานาเนี่ยก็ขอให้ ตัดอะไรที่เป็นสำคัญอ่ะอย่าเอาไปลงเป็นชั่วโมงอ่ะไร้สาระคนดูเขาก็จะเหนื่อยเอา ดูดแล้วเอาไปตัดแล้วก็ลงแค่สั้นๆที่มีสาระอะไรที่เป็นไร้สาระเราคุยทั่วไปเนี่ยไม่ต้องเอาไปลง คนที่เข้ามาดูช่อง YouTube ของแต่ละคนเนี่ย เขาก็อยากจะดูว่ามีอะไรสาระไหม พลอยงงอีกไม่พลอยมีคน เม้น มาว่าให้ส่ง Treasure Box ไป แต่แจ็คไม่รู้แจ็คจะส่งยังไงเขาบอกว่าให้ส่ง Treasure Box จะมีคนที่เข้ามาเป็นดูหรือฟังเนี่ยเขาได้แต้ม แต่ดูแล้วไม่รู้ว่าจะส่งไปยังไงส่งจากตรงไหน สมมติคนเข้ามาฟังแล้วเข้ามาดูแล้วผมส่ง Treasure Box ไปเขาได้แต้มผมก็โอเคนะผมก็แฮปปี้ด้วย แจ้งหน้าเฟซหรือยังแจ้งไปแล้วนะรู้สึกว่าแจ้งไปแล้วนะ Live on air เอ้า Live on air อะไรอ่ะ งง อ๋อจะแชร์ยังไงอ่ะ เชจะเข้ามาได้หรือเปล่าเนี่ย เชละ เชละ อ๋อเมื่อกี้กดแชร์แล้วก็แชร์หน้าเฟซได้ด้วย เพิ่งรู้เนี่ย จริงๆเพิ่งรู้ว่าจะแชร์หน้าเฟซตัวเองได้ด้วยโอ้ขอบคุณนะความรู้ใหม่ ว่ามีปุ่มเขียนว่าแชร์แล้วก็กดแชร์แล้วก็แชร์หน้าเฟซตัวเองอ่ะ เดี๋ยวจากเฟซตัวเองก็แชร์หน้าเพจตัวเองได้ด้วย บางทีมีคนที่ติดตามเฟซเนี่ยเขาก็จะงงหน่อยว่าเอ้าทำไมไลฟ์ใน TikTok แล้วไม่บอกเราเราก็เอ้านะ โทษที เออเดี๋ยวบอก โอเค โอเค เจไปละYeah already see on your FB อ๋อโอเคได้แล้วเนาะได้เฟซแล้วเนาะ Everyone have to help to share each others อ๋อให้ smart มากๆอ้าวเหรอ เอา smart มากๆด้วย ก็คือเราก็จะกดแชร์แล้วก็เอาอะไรขึ้นอะไรอ่ะ โอ้ยขอบคุณครับคืออะไรอ่ะ เอาโจครึ่งโจเลยทีนี้ <laughs> เอากดแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยครับกดแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วย ผม follow live creator อ๋อครับผม วันนี้เราจะไม่รู้นะรู้สึกว่าเราจะแบบเป็น วันนี้เราก็จะเปิดประเด็นเสี่ยสมพงษ์อ่ะเสี่ยสมพงษ์ผมไม่เชื่อผมพูดตั้งวันแรกแล้วว่าผมไม่เชื่อเสี่ยสมพงษ์ อย่าไปคิดว่าผมเชื่อมัน ผมไม่เชื่อมันเลยสักนิด ผมจะไปเชื่อมันทำไมล่ะครับผมไม่เชื่อ Do you know where is Alice now? ไม่รู้มันหายตายไปไหนไม่รู้เลยครับ ไม่ต้องถามเรื่องมันเลย อ๋อ ผมว่า พุดเดิ้ลอะพุดเดิ้ลที่ไปให้สัมภาษณ์นะ เอาพุดเดิ้ลก่อนนิดนึง พุดเดิ้ลที่ไปให้สัมภาษณ์ว่า มีคนคนหนึ่ง ใช้คำเดียวกับเออลิสเลยนะ มีคนคนหนึ่ง ผมอะภาวนาอยู่ว่ามึงอย่าหลุดปากนะว่ามีคนมีบนเรืออะไรแบบนี้เหมือนมันอะ มันบอกว่ามีคนคนหนึ่งคอยทักมาเป็นประจำโทรมาคุยเป็นประจำแล้วค่อยด่าเรา ออกสื่อด่าเรา ว่าเราอะเป็นเพื่อนภาษาอะไร ทำไมไม่ช่วยแตงโมอะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าเมื่อวานที่ผมเคยคุยเล่นๆกับไอ้แปซาเนี่ยผมอะ ก็บอกไปแล้วว่าไอ้พุดเดิ้ลเนี่ย ผมอะคุย แต่ผมคุยแล้วคุยเป็นคุยแบบนานแล้วไม่ได้คุยเพิ่งคุยนะนานแล้วคุยนานแล้ว แล้วผมอะเป็นคนที่ด่าพวกนี้เป็นประจำ แล้วผมก็ด่าเขาเพราะว่า ไม่รู้เขาคิดว่าเป็นคำด่าหรือเปล่าแต่ผมอะ อยากจะรู้ มีเรื่องพี่หนุ่มกรรชัยไหม เดี๋ยวเปิดประเด็นเรื่องพี่หนุ่มกรรชัยให้ ผมไม่ไว้หน้าใครหรอกครับ คือ พุดเดิ้ลเนี่ยผมอะเคยโทรคุยนะผมเคยโทรคุยกับพุดเดิ้ล แล้วผมอะคุยกับมันอะ แต่มันอะทำตัวว่าลึกลับอะมันทำตัวลึกลับอะมันให้ส่งข้อมูลมาให้หน่อยขอดูก่อน อ่ะมึงเป็นใคร จะส่งข้อมูลไปให้มึง แค่กูอยากจะรู้ว่ามึงอะ ตอนแรกพวกมึงบอกว่า จะรักแตงโมหรือจะช่วยแตงโมและสุดท้ายอะพวกมึงไม่ออกมาสักตัวหนึ่งเลย ทำไมเหตุผลอะไร ก็ไอ้พุดเดิ้ลอ่ะก็ลองโทรถามI just attended the first time ค่ะอ๋อครับยินดีด้วยนะครับ ก็พุดเดิ้ลอ่ะผมอะพูดแล้วว่า ผมด่ามันนะผมด่าแรงกว่าที่มันอ่ะคิดหรือออกมาพูดอีกผมด่าแรงกว่านั้น ผมก็เลยพูดกับมันนะว่า คือจะเป็นเพื่อนภาษาอะไรไม่ช่วยอะไรเลยอะไรประมาณเนี้ย มันก็เคยหลอกถามข้อมูลแจ็คบอก กูจะส่งให้คนอื่นที่ไม่ใช่เป็นพวกมึงหรอก อันเนี้ยผมพูดกับมัน แต่ที่มันบอกว่าโอ๊ยค่อยส่งภาพอะไรมา18มงกุฎมาให้เราดูอะไรแบบเนี้ย อันเนี้ยผมไม่เคย แต่ไอเกมที่พุดเดิ้ลเนี่ยคิดจะเล่นเนี่ย ว่าผมไปโจมตีไอเบิร์ด หรือจะลากให้เบิร์ดต้องออกมาให้ได้เนี่ย ไอเกมที่พุดเดิ้ลคิดจะเล่นเนี่ยแล้วใช้คำแบบประสาท หรือ ใช้การแบบ วิธีการที่เขาเคยใช้อ่ะเมื่อ3 ปีที่แล้วนะ ผมคิดว่า พุดเดิ้ลต้องกลับไปเรียนวิธีการใหม่ เพราะว่าช่วงทุกวันนี้ ชาวบ้านเขาอ่ะคนที่เขาตามคดีแตงโมหรือคนที่เขาอ่ะเสพข่าว แล้วคนที่รู้ทันไกพวกนักข่าว ชั่วชั่ว ไอ้นักข่าว ที่เอียงไปอีกด้านหนึ่งอ่ะเขาตามทัน ว่าทำไมใช้วิธีการแบบนี้ไปโจมตีคนอื่นเขาก็ตามทันพุดเดิ้ลต้องหาวิธีการอื่น นะอย่าไปใช้วิธีเดิมๆนะ แล้วพุดเดิ้ลอ่ะสำหรับผมอ่ะไม่มีค่าหรอกนะ ไอ้ที่ผมดูสัมภาษณ์ของพุดเดิ้ลเนี่ยไปให้สัมภาษณ์เนี่ย แต่ละคำที่ออกมาหรือพูดมาเนี่ย มันไม่ได้เรื่องเลย มันไม่ได้เรื่องเลย จับประเด็นอะไรไม่ได้เลย นะจับประเด็นอะไรไม่ได้เลย ออกมาสัมภาษณ์หรือออกมาปกป้องไอ้เบิร์ด อะไรกันแน่ๆต้องถามพุดเดิ้ลก่อนนะ คือทำไมอ่ะพุดเดิ้ลบอกว่า ก็คือ พี่เบิร์ดเขาเสียใจเขาเป็นคนที่รักแตงโมมากแตงโมเขาเป็นคนดูแลแตงโมดูแลแบบไหนครับพุดเดิ้ล เอาประเด็นพุดเดิ้ลก่อนนะ ประเด็นหลักๆเดี๋ยวค่อยพูดนะเอาประเด็นพุดเดิ้ลก่อน พุดเดิ้ลเอาคำไหนเอาหลักฐานอะไรมายืนยันว่าเขาดูแลแตงโมจริง นะ Unleash 808 822,000 82,213 coins คือ ตัวผมอะงงไกพุดเดิ้ล ว่าพุดเดิ้ลเอาคำหรือเอาหลักฐานอะไรมาพูด ว่าแตงโม เรียก ถูกคนไอ้เบิร์ดเป็นคนที่เข้ากับ ไอ้เบิร์ดเป็นคนที่เข้ากับแตงโมและไอ้เบิร์ดเป็นคนที่ดูแลแตงโมมาอย่างดี พุดเดิ้ลมีหลักฐานอะไรไหม พุดเดิ้ลมีข้อมูลอะไรที่เราไม่มี หรือเปล่า ทำไมถึงออกมาปกป้องเขาได้ขนาดนั้น ผมอยากจะรู้